第六课บทที่หก我比你更喜欢音乐แปลว่า ฉันชอบดนตรี ยิ่งกว่าเธอ บทสนทนาที่หนึ่งค่ะ หัวข้อคือ北京比上海大吧แปลว่า ปักกิ่งใหญ่กว่าเซี่ยงไฮ้ใช่ไหม บทสนทนาที่หนึ่งนี้เป็นการคุยกันระหว่างซานเปิ่นกับเถียนฟังค่ะ ซานเปิ่นถามเถียนฟังค่ะว่าเถียนฟัง上海怎么样？我想坐火车去上海旅行。ซานเปิ่นถามว่าเถียนฟังเซี่ยงไฮ้เป็นอย่างไรบ้าง ฉันอยากนั่งรถไฟไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้เถียนฟัง上海很好，这几年变化很大。今年暑假我还在那儿玩了一个多月呢。我一个同学家就在上海。เถียนฟังบอกว่าเซี่ยงไฮ้ดีมาก สองสามปีมานี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ปิดเทอมฤดูร้อนของปีนี้ ฉันก็อยู่ที่นั่น เที่ยวมาแล้วหนึ่งเดือนกว่า บ้านเพื่อนของฉันคนหนึ่ง ก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้น่ะ ซานเปิ่นถามต่อค่ะ上海比北京大吧แปลว่าเซี่ยงไฮ้ใหญ่กว่าปักกิ่งใช่ไหมเถียนฟาง不上海没有北京大，不过人口比北京多。上海是中国人口最多的城市，这几年增加了不少新建筑，现在比过去变得更漂亮了。เถียนฟางบอกว่า ไม่ เซี่ยงไฮ้ไม่ใหญ่กว่าปักกิ่ง แต่ประชากรเยอะกว่าปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้คือเมืองที่ประชากรเยอะที่สุดในประเทศจีน สองสามปีมานี้ สิ่งก่อสร้างใหม่ๆ เพิ่มขึ้นมาแล้วไม่น้อยเลย ตอนนี้เปลี่ยนไปสวยยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้ว ซานเปิ่นถามต่อค่ะ上海的公园有北京的多吗แปลว่าสวนสาธารณะของเซี่ยงไฮ้มีเยอะกว่าปักกิ่งไหม เถียนฟังเลยตอบว่า上海的公园没有北京的多，也没有北京的公园这么大。เถียนฟังบอกว่าสวนสาธารณะของเซี่ยงไฮ้ ไม่มีเยอะกว่าปักกิ่ง แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เท่ากับสวนสาธารณะของปักกิ่ง山本，上海的冬天是不是比北京暖和一点？ซานเปิ่นถามว่าฤดูหนาวของเซี่ยงไฮ้ อบอุ่นกว่าปักกิ่งนิดหน่อย ใช่หรือไม่ใช่เถียนฟัง上海不一定比北京暖和แปลว่าที่เซี่ยงไฮ้ไม่แน่หรอกว่าจะอบอุ่นกว่าปักกิ่งซานเปิ่นเลยบอกว่า可是我看天气预报，上海的气温比北京高得多。ซานเปิ่นบอกว่าแต่ว่าฉันดูพยากรณ์อากาศนะ อุณหภูมิของเซี่ยงไฮ้ สูงกว่าปักกิ่งเยอะเลย เถียนฟังเลยบอกว่า是上海的气温比北京高好几度，不过因为屋子里没有暖气，所以感觉还没有北京暖和。เถียนฟังบอกว่าใช่ อุณหภูมิของเซี่ยงไฮ้ สูงกว่าปักกิ่งหลายองศา แต่เพราะว่าในห้อง ไม่มีฮีเตอร์ ดังนั้นรู้สึกอบอุ่นยังไม่เท่ากับที่ปักกิ่งเลย ซานเปิ่นยังถามต่อค่ะ上海人家里没有暖气ซานเปิ่นถามว่า ในบ้านของคนเซี่ยงไฮ้ไม่มีฮีเตอร์หรอ เถียนฟางเลยบอกว่า一般的家庭没有，不过旅馆和饭店里有แปลว่า ครัวเรือนทั่วไปไม่มีหรอก แต่ ในโรงแรมกับร้านอาหารมีนะ จบไปแล้วค่ะสำหรับบทสนทนาที่หนึ่ง ต่อไปบทสนทนาที่สองค่ะ หัวข้อว่า我比你更喜欢音乐แปลว่า ฉันชอบดนตรียิ่งกว่าเธอ เป็นการคุยกันระหว่างหลินเหล่าซือกับหวังเหล่าซือค่ะ หลินเหล่าซือถามก่อนว่าหวังเหล่าซือ你喜欢音乐吗แปลว่าคุณครูหวัง คุณชอบดนตรีไหม หวัง老师เลยตอบว่า喜欢啊，我是个音乐迷，我电脑里光交响乐就下载了好几百首呢。หวัง老师บอกว่าชอบสิ ฉันคือผู้ที่หลงไหลในดนตรีเลยล่ะ ในคอมพิวเตอร์ของฉัน แค่ซิมโฟนีนะ ก็ดาวน์โหลดมาแล้ว หลายร้อยเพลงเลยล่ะ 李老师บอกว่า我也很喜欢音乐，也许比你更喜欢。你喜欢古典音乐还是喜欢现代音乐？李老师บอกว่า ฉันก็ชอบดนตรีมากเลยล่ะ บางทีอาจจะชอบยิ่งกว่าเธอก็ได้นะ คุณชอบดนตรีคลาสสิก หรือชอบดนตรีสมัยปัจจุบันล่ะ 王老师，我喜欢古典音乐，喜欢听世界名曲，还喜欢听民歌。王老师บอกว่า ฉันชอบดนตรีคลาสสิก ชอบฟังเพลงที่โด่งดังระดับโลก แล้วก็ยังชอบฟังเพลงพื้นเมืองด้วย หมินเกอแปลว่าเพลงพื้นเมือง แต่สามารถแปลอีกอย่างได้ว่าเพลงลูกทุ่งนะคะ หลินเหล่าซือค่ะเลยบอกว่า我也喜欢古典音乐，你喜欢流行歌曲吗？แปลว่า ฉันก็ชอบดนตรีคลาสสิก แล้วคุณชอบเพลงที่กำลังเป็นที่นิยมไหม หลิวฉิงค่ะ แปลว่ากำลังเป็นที่นิยมหรือแปลว่ากำลังฮิตก็ได้นะ ก็ฉีค่ะ แปลว่าเพลง แต่เป็นเพลงที่มีเนื้อเพลงนะ มีมีเนื้อร้อง ต่อไปค่ะ หวังเหล่าซือบอกว่า怎么说呢？可能没有你们年轻人那么喜欢。我觉得流行歌曲的歌词没有民歌写得好。แปลว่า อืม พูดอย่างไรดีล่ะ อาจจะไม่ได้ชอบขนาดแบบวัยรุ่นอย่างพวกเธอหรอก ฉันรู้สึกว่าเนื้อเพลงของเพลงที่กำลังเป็นที่นิยม เขียนได้ไม่ดีเท่ากับเพลงพื้นเมือง 林老师，有些流行歌曲的歌词写得还是不错的。林老师ยังบอกต่อค่ะว่า มีเนื้อเพลงของเพลงที่กำลังเป็นที่นิยมบางเพลง ก็เขียนได้ไม่เลวเลยนะ แต่หวัง老师บอกว่ายังไงคะ可是我还是觉得民歌的歌词好。
你听咱们的民歌，在那遥远的地方写得多好。หวัง老师ค่ะบอกว่าแต่ฉันยังคงรู้สึกว่าเนื้อเพลงของเพลงพื้นเมืองน่ะดีกว่า เธอฟังเพลงพื้นเมืองของพวกเราดูสิ ณที่นั่นดินแดนที่ไกลแสนไกล เขียนได้ดีมากๆเลย จบไปแล้วค่ะสำหรับบทสนทนาที่สอง ต่อไปเป็นคำศัพท์ค่ะ คำที่หนึ่งเปลี่ยนว่าแปลว่าเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลว่าเปลี่ยน 暑假แปลว่าปิดเทอมภาคฤดูร้อน ไหแปลว่ายัง ปีแปลว่ากว่า เหรินขอ ประชากร จุ้ยที่สุด เฉิงชื่อเมือง 增加เพิ่มขึ้น 建筑สิ่งก่อสร้าง 过去เมื่อก่อน 更แปลว่ายิ่งกว่า 漂亮แปลว่าสวย 冬天ฤดูหนาว หนวดหัวแปลว่าอบอุ่น可是แปลว่าแต่天气อากาศ预报พยากรณ์气温อุณหภูมิ เกาสูง ตู้ องศา 屋子ห้อง หนวนชี่ ฮีเตอร์หรือเครื่องทำความร้อนค่ะ感觉รู้สึก家庭ครัวเรือนหรือแปลว่าครอบครัวค่ะ旅馆โรงแรม饭店ร้านอาหารหมี ผู้หลงไหลในจุดๆกว้าง เพียงแค่หรือแค่交响乐ซิมโฟนี下载ดาวน์โหลด首เป็นลักษณะนามของเพลงค่ะ也许บางที古典คลาสสิก现代สมัยใหม่สมัยปัจจุบัน世界แปลว่าโลก名曲แปลว่าเพลงที่มีชื่อเสียงหมินเกอแปลว่าเพลงพื้นเมืองหรือเพลงลูกทุ่งค่ะ 流行กำลังเป็นที่นิยม歌曲เพลงที่มีเนื้อเพลงนะคะ年轻วัยรุ่น歌词เนื้อเพลง有些แปลว่าบาง遥远ไกลแสนไกล สุดท้ายค่ะจวนหมิงมีหนึ่งคำค่ะเป็นคำนามเฉพาะก็คือคำว่าช่างหายแปลว่าเซี่ยงไฮ้ค่ะ